สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านคะอาจารย์ดรจิรนุชบุตรดีจีนะคะอาจารย์ประธานประจำชุดวิชา เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ เทคโนโลยีและระบบคุณภาพทางอุตสาหกรรมอาหารนะคะวันนี้ทางอาจารย์เองก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะมาปฐมนิเทศให้กับนักศึกษาที่ลงทะเบียนชุดวิชานี้นะคะวันนี้นะคะหัวข้อหลักๆที่เราจะมาบรรยายกันนะคะ สั้นๆในเวลาประมาณสิบนาทีนะคะก็เกี่ยวกับลักษณะของการเรียนนะคะที่เราจะเตรียมตัวศึกษาในชุดวิชานี้นะคะว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะจากนั้นนะคะ นักศึกษา ต้องเข้าใจถึงคำอธิบายรายวิชาและวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้นะคะเนื่องจากว่าเนื้อหาทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็หลักการต่างๆที่เราจะทำการศึกษาเนี่ยก็จะ ครอบคลุมทั้งหมดของในคำอธิบายรายวิชาและก็วัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาดูในแต่ละส่วนกันว่าในเนื้องานต่างๆเนี่ยในเรื่องของรายละเอียดของแผนการสอนในแต่ละหน่วยเนี่ยประกอบไปด้วยเนื้อหาอะไรบ้างนะคะจากนั้นเราก็จะมา ดูกันว่าแนวทางในการเรียนเนี่ยปฏิทินของการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยในแต่ละในแต่ละเทอมหรือในในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะต้องมีการส่งกิจกรรมอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะในชุดวิชานี้นะคะเราก็จะมีปฏิสัมพันธ์ออนไลน์หรือว่าการเรียน e-learning ด้วยนะคะมีทั้งเป็นคะแนนเก็บแล้วก็มีคะแนนทั้งปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มด้วยนะคะและสุดท้ายเราก็จะมาดูกันว่าในการวัดประเมินผลของชุดวิชานี้เนี่ยนักศึกษาจะมีการเก็บคะแนนในแต่ละส่วนอย่างไรบ้างนะคะเพื่อนักศึกษาจะได้เตรียมตัววางแผนในการจัดการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะชุดวิชานี้นะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ นี้นะคะเป็นชุดวิชาที่หกหน่วยกิตนะคะประกอบไปด้วยนะคะสิบสองตัวแรกนะคะก็เป็นสิบสองก็คือนักศึกษาจะต้องอ่านเอกสารตำราหรือเอกสารการสอนนะคะซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งเล่มประมวลชุดวิชานะคะซึ่งมีสอง สองเล่มหลักนะคะบทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ดนะคะเล่มที่สองก็จะเป็นบทที่แปดถึงบทที่สิบห้านะคะอันนี้ก็คือเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับชุดวิชานี้นะคะจากนั้นจะมีแนวการศึกษาเป็นเล่มอีกเล่มหนึ่งนะคะเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสรุป ประเด็นสาระว่าในแต่ละสิบห้าหน่วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประกอบไปด้วยเนื้อหาที่เป็นที่เป็นเน้นหลักๆนะคะมีอะไรบ้างนะคะนักศึกษาสามารถทำแบบฝึกหัดก่อนเรียนและหลังเรียนได้ด้วยนะคะเพื่อทบทวนได้ว่าเรานั้นมีความรู้พื้นฐานในชีวิตในเนื้อหาวิชานี้อย่างไรบ้างนะคะจากนั้นเมื่อศึกษาประมวลสาระและแนวการศึกษาแล้วเนี่ยเราก็มาทำแบบฝึกหัดหลังเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้วัดประเมินผลได้ว่าเรานั้นมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะสิบสองหลักแรกก็คือเราต้องอ่านเอกสารการสอนซึ่งเป็นเอกสารหลักของชุดวิชานี้นะคะสิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะเลขลำดับถัดมานะคะเลขสองก็คือ ในชุดวิชานี้ก็จะมีสื่ออื่นๆประกอบด้วยนะคะอย่างเป็นกิจกรรม e-learning นะคะอาจารย์ก็จะ มอบหมายงานนะคะใน e-learning แล้วอาจจะมีศึกษาเพิ่มเติมต่างๆนะคะนักศึกษาสามารถติดตามกิจกรรมได้ใน e-learning นะคะก็จะเป็น สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะสำหรับกิจกรรมเสริมต่างๆนะคะจากนั้นนะคะก็จะมีเรามาจัดพบเจอกันด้วยนะคะในกิจกรรมอบรมเข้มนะคะซึ่งก็จะจัดขึ้นที่มสธ.ของเรานะคะก็จะเป็นการประมวลทั้งการทำกิจกรรมบน e-learning นะคะประมวลทั้งการอ่านเอกสารการสอนด้วยนะคะแล้วเราก็จะมานำเสนองานกันในวันที่จัดสัมมนาเข้มนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จะมีการทำกิจกรรมสอนเสริมด้วยนะคะอาจจะเป็นการสอนเสริมออนไลน์บน e-learning แล้วก็เป็นการ พบปะ พบปะหรือว่าสอบถามกับอาจารย์ที่ปรึกษาโดยตรงก็ได้นะคะก็จำนวนสองสัปดาห์สองชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในในการเรียนการสอนนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหมายความว่าในหนึ่งวันเนี่ยนักศึกษาแบ่งเปอร์เซ็นต์ของการศึกษาในชุดวิชานี้เนี่ยออกมาทั้งหมดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะทำให้การศึกษาในวิชานี้เนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ได้นะคะ จากนั้นนะคะในชุดวิชานี้นะคะทำการ ทำการผลิตเอกสารการสอนและก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยสอดคล้องกับ ที คิว เอฟ นะคะคือกรอบมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพระดับอุดมศึกษาแห่งชาตินะคะซึ่งประกอบไปด้วยนะคะหนึ่งคุณธรรมจริยธรรมนะคะก็สอดคล้องเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารนะคะสองในด้านความรู้นะคะ เราก็จะมีเนื้อหาสาระจากประมวลสาระชุดวิชาแล้วก็กิจกรรมบน e-learning ต่างๆเพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทั้งด้านเทคโนโลยีแล้วก็ระบบคุณภาพทางอุตสาหกรรมอาหารต่างๆนะคะ อันถัดมานะคะทักษะทางปัญญานะคะเมื่อเรามีความรู้แล้วนะคะเราก็ต้องทำการวิเคราะห์และประยุกต์ใช้เป็นนะคะในแนวการเอ่อเอ่อ assignment ต่างๆหรือในแนวการตอบปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเชิงวิเคราะห์นะคะจากนั้นนะคะสี่ก็คือทักษะความสัมพันธ์ระหว่างผู้อื่นนะคะในกิจกรรมของชุดวิชานี้เราก็จะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างชุดระหว่างเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะระหว่าง กลุ่มต่างๆนะคะก็จะมีปฏิสัมพันธ์ใน e-learning หรือว่ากิจกรรมสัมมนาเข้มที่เราจะเจอกันนะคะและสุดท้ายนะคะทักษะการวิเคราะห์เชิงตัวเลขและการสื่อสารของเทคโนโลยีนะคะเราก็จะมีการคำนวณนะคะในแต่ละบางส่วนของเนื้อหาชุดวิชาที่ต้องใช้การคำนวณแล้วก็มีการใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาก็คือใช้ระบบการเรียนการสอนแบบ e-learning เข้ามานะคะก็จะเป็นไปตามกรอบคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ กรอบคุณวุฒิ อุดมศึกษาแห่งชาตินะคะของชุดวิชานี้นะคะ จากนั้นนะคะในเนื้อหาของชุดวิชานี้ทั้งหมดนะคะถ้าหากแบ่งออกเป็นหมวดหมู่เพื่อให้นักศึกษามองเป็นภาพที่อย่างชัดเจนนะคะอาจารย์อยากให้นักศึกษามองเป็นลักษณะของสามส่วนหลักๆนะคะส่วนแรกของชุดวิชานี้นะคะประกอบไปด้วยในส่วนของ Input นะคะ Input ก็คือ ขาเข้าต่างๆก่อนเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมทางด้านอาหารนะคะก็จะมีวัตถุดิบต่างๆที่จะเข้ามาสู่โรงงานนะคะเราก็จะมีจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการจัดการวัตถุดิบขาเข้าโรงงานนะคะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ข้าวพืชหรือสัตว์หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของสัตว์น้ำต่างๆนะคะก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการวัตถุดิบก่อนเข้าสู่โรงงานต่างๆนะคะจากนั้นนะคะพอเข้าสู่กระบวนการในกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมอาหารแล้วนะคะเนื้อหาวิชานะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในการผลิตอาหารในขั้นต้นก่อนนะคะจากวัตถุดิบนะคะเข้ามาสู่โรงงานผลิตนะคะก็จะมีการจัดการในเรื่องของการผลิตขั้นต้นนะคะจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการแปรรูปวัตถุดิบไปสู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะซึ่งในกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้เทคโนโลยีที่ มีความหลากหลายแล้วก็มีนวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะที่จะอธิบายได้ว่าในแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยผลิตมาจากเทคโนโลยีอะไรบ้างนะคะ ในระบบการผลิตต่างๆนะคะนอกจากจะใช้ เทคโนโลยีในการผลิตแล้วนะคะระบบการตรวจสอบคุณภาพระบบการควบคุมคุณภาพทางอาหารก็มีความจำเป็นเป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากอุตสาหกรรมอาหารเองนะคะเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องอาศัยความสะอาดแล้วก็ถูกสุขลักษณะตามหลักการของมาตรฐานนะคะดังนั้นเองนะคะตัวแม่บทกฎหมายการตรวจสอบคุณภาพและระบบการควบคุมคุณภาพต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาผนวกในในส่วนนี้นะคะคือในส่วนของการจัดการในกระบวนการผลิตนะคะอีกทั้งนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีสะอาดก็คือการจัดการตัวมลพิษตั้งแต่เริ่มต้นของของกระบวนการผลิตนะคะเพื่อให้ มลพิษปลายทางได้น้อยที่สุดนะคะก็จะเป็นภาพรวมของส่วนที่สองนะคะพอส่วนสุดท้ายนะคะพอกระบวนการผลิตผลิตผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะเนื้อหาวิชาก็จะเกี่ยวข้องกับ การวิจัยและพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์อาหารว่าในในปัจจุบันเองเนี่ยนวัตกรรมของอาหารหรือว่าแนวทางในการทำวิจัยเนี่ยทิศทางของการพัฒนาไปอย่างไรบ้างนะคะและถัดมาก็คือระบบของการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับอาหารนะคะระบบการบรรจุนะคะที่ทำให้อาหารยังคงความปลอดภัยอยู่นะคะและสุดท้ายนะคะก็เข้าสู่กระบวนการขนส่งแล้วก็ระบบการติดตามการสอบกลับต่างๆโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยในการจัดการตรงส่วนนี้นะคะนักศึกษาก็จะมองเห็นเป็นภาพรวมว่าในชุดวิชานี้นะประกอบไปด้วยสามส่วนนะคะส่วนวัตถุดิบขาเข้าส่วนกระบวนการแล้วก็ส่วนจัดการผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะก็เป็นเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูวัตถุประสงค์หลักๆของชุดวิชานี้นะคะว่ามันมี keyword สำคัญอะไรที่นักศึกษาต้อง ยึดไว้นะคะที่เราจะทำการศึกษาในชุดวิชานี้นะคะ อันดับแรกนะคะ นักศึกษาต้องมีความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีต่างๆนะคะ เกี่ยวกับระบบเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารทั้งหมดนะคะ จากนั้นนะคะ จากคำว่าเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ระบบคุณภาพนะคะ เราต้องมีความรู้ทางด้านของเทคโนโลยีและระบบคุณภาพนะคะ วัตถุประสงค์อันถัดมาก็คือเราต้องสามารถวิเคราะห์ได้นะคะ วิเคราะห์ได้ว่าการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในระบบคุณภาพในระบบอาหารสมัยใหม่เนี่ยนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างนะคะ อันสุดท้ายก็คือสามารถที่จะประยุกต์ใช้หลักการการตรวจสอบคุณภาพต่างๆ สุขลักษณะอนามัยต่างๆ ในอุตสาหกรรมอาหารได้นะคะ หลักๆก็คือมีความรู้เสร็จแล้วก็วิเคราะห์ต่อได้นะคะ แนวทางในการศึกษาของชุดวิชานี้นะคะ เรามาดูแผนการสอนของชุดวิชานี้นะคะ ถ้าให้มองเป็นภาพใหญ่ๆนะคะ ก็ในหน่วยที่หนึ่งเองเนี่ยจะอธิบายภาพรวมทั้งหมดของชุดวิชานี้นะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หลักๆก็จะมี keyword อยู่ สาม คำนะคะ เทคโนโลยี นวัตกรรม และก็ระบบคุณภาพนะคะ ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ในกลุ่มที่หนึ่งเองเนี่ยเราก็จะแบ่งกลุ่มของการเรียนนะคะออกเป็นสามกลุ่มนะคะ ในกลุ่มแรกนะคะ เราก็จะเน้นไปที่เทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเน้นไปทางด้านของระบบการจัดการคุณภาพนะคะว่าในในโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตเองเนี่ยเขาใช้ระบบการจัดการคุณภาพอะไรอย่างไรบ้างนะคะ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามนะคะ ก็จะเน้นไปที่นวัตกรรมและการจัดการทางอุตสาหกรรมอาหารนะคะ นักศึกษามองภาพ สิบห้า หน่วยนะคะ ออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ เพื่อให้การการอ่านหนังสือหรือว่าการ จัดเรียงความคิดเนี่ยออกมาเป็นหมวดหมู่ได้อย่างชัดเจนนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันภายในว่าในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยเนื้อหาสาระอะไรบ้างนะคะ ในกลุ่มที่หนึ่งเองนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่หน่วยที่สองถึงหน่วยที่เจ็ดนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางอุตสาหกรรมอาหารนะคะ หน่วยที่สองกับหน่วยที่ สามเนี่ยจะเริ่มที่กระบวนการต้นน้ำก็คือกระบวนการจัดการวัตถุดิบต่างๆนะคะ แล้วก็กระบวนการแปรรูปวัตถุดิบในขั้นต้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ในการจัดการวัตถุดิบ เทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ในการจัดการแปรรูปวัตถุดิบขั้นต้นนะคะ จากนั้นถัดมานะคะหน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าก็จะเข้มข้นขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ เข้ามาทำการแปรรูปจากวัตถุดิบเป็นสู่ผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งบทที่สี่เองเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีการแปรรูปอาหารด้วยความร้อนด้วยความเย็นนะคะ การทำแห้งและการทำให้เข้มข้นนะคะ พอหน่วยที่ห้าก็จะเป็นการแปรรูปอาหารนะคะ ด้วยใช้รังสี เอนไซม์ แล้วก็ extrusion นะคะ ก็จะเป็นกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทั้งหมดนะคะ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ จากนั้นนะคะพอหน่วยที่หกหน่วยที่เจ็ดพอแปรรูปอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการบรรจุนะคะกระบวนการบรรจุก็ต้องประกอบด้วยเครื่องจักรในการบรรจุแล้วก็ระบบการบรรจุภัณฑ์นะคะหมวดที่หกหน่วยที่เจ็ดก็จะอธิบายในในตัวของบรรจุภัณฑ์แล้วก็ระบบการบรรจุที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารต่างๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของกลุ่มแรกนะคะกลุ่มแรกที่ว่าด้วยเรื่องของเทคโนโลยีในระบบอุตสาหกรรมอาหารนะคะคราวนี้ เรามาดูกลุ่มที่สองนะคะพอกลุ่มที่หนึ่งพูดถึงเทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วนะคะกลุ่มที่สองก็จะเน้นไปที่ระบบคุณภาพทางอุตสาหกรรมอาหารนะคะ เราเรามาเริ่มกันที่นะคะหน่วยหน่วยที่แปดกับหน่วยที่เก้านี้นะคะจะเป็นกฎหมายมาตรฐานคุณภาพทางอาหารในอุตสาหกรรมอาหารต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและการบริการของของอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็สถานบริการอาหารด้วยนะคะเพื่อทำให้อาหารนั้นปลอดภัยนะคะพอหน่วยที่สิบนะคะก็จะอธิบายถึงการจัดการและการควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลนะคะซึ่งมีระบบการจัดการคุณภาพที่เฉพาะทางลงไปนะคะพอหน่วยที่สิบเอ็ดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นระบบของการตรวจสอบคุณภาพนะคะและมาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพในผลิตภัณฑ์อาหารซึ่งกล่าวได้ซึ่งกล่าวถึงการจัดการห้องปฏิบัติการและการตรวจสอบสเปคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบห้องปฏิบัติการของการตรวจสอบทางอาหารนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมของระบบการตรวจสอบคุณภาพระบบการจัดการคุณภาพทางอุตสาหกรรมอาหารในกลุ่มที่สองนะคะคราวนี้เรามาดูกลุ่มสุดท้ายนะคะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะกลุ่มที่สามนะคะเป็นกลุ่มทางด้านของนวัตกรรมและการจัดการทางอุตสาหกรรมอาหารนะคะหน่วยที่สิบสองเองนะคะก็จะกล่าวถึงเทคโนโลยีสะอาดนะคะที่เกี่ยวข้องกับการจัดการในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะเป็นการจัดการ ที่ลดมลพิษต้นทางนะคะเพื่อเพื่อทำให้การกำจัดบำบัดปลายทางเนี่ยน้อยลงที่สุดนะคะก็จะเป็นการจัดการในระบบการผลิตในอุตสาหกรรมอาหารนะคะจากนั้นนะคะหน่วยที่สิบสามนะคะก็จะเน้นไปที่การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารใหม่ๆนะคะว่าวิธีการวิจัยและพัฒนาเนี่ยเขามีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะในการคิดค้นนวัตกรรมอาหารต่างๆนะคะหน่วยที่สิบสี่และหน่วยที่สิบห้านะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเมื่อมีผลิตภัณฑ์อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในการขนส่งในการกระจายสินค้าต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีการทำอย่างไรบ้างในระบบของอุตสาหกรรมอาหารนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบกับโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเพื่อตรวจสอบกับว่าอาหารที่เราผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยถูกจัดจำหน่ายไปยังที่ใดบ้างนะคะแล้วก็มีระบบการตรวจสอบกับว่ามีคุณภาพมาตรฐานอย่างไรนะคะเมื่อส่งไปยังผู้บริโภคแล้วนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมทั้งหมดของเนื้อหาการสอนของชุดวิชานี้นะคะทั้งสามกลุ่มนะคะ ค่ะ คราวนี้นักศึกษาทราบแล้วว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยประกอบไปด้วยส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ นักศึกษาก็ต้องมาวางแผนการศึกษาว่าในการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่เปิดเทอมจนถึงกระทั่งวันสอบปลายภาคเนี่ยนักศึกษาต้องมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ เราเปิดเทอมวันแรกนะคะวันที่ สิบห้า มีนานะคะ ซึ่งการเปิดปฏิสัมพันธ์ออนไลน์หรือ e-learning เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ สิบห้า มีนาถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่เปิดเทอมจนกระทั่งวันสอบวันสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นไทม์ไลน์ที่นักศึกษาสามารถเข้ามาในระบบของการจัดการเรียนการสอนแบบ e-learning ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมีการจัดนะคะสัมมนาหนึ่งครั้งนะคะ สัมมนาเข้มหนึ่งครั้งในวันที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นการจัด พบปะกันระหว่างอาจารย์กับนักศึกษานะคะ เราก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาได้ทำ assignment มาแล้วนะคะในระบบ e-learning และนำผลงานที่นักศึกษาได้ทำทำนำมา present ในวันที่จัดสัมมนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการเผชิญหน้าก็คือเราได้พบกันระหว่างเพื่อนที่เรียนด้วยกันด้วย แล้วก็อาจารย์กับนักศึกษาด้วยนะคะแล้วก็วันสอบปลายภาคนะคะ เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ เวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงครึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปฏิทินของชุดวิชานี้นะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันว่าในปฏิทินในปฏิสัมพันธ์ออนไลน์ e-learning นะคะ เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะนักศึกษาจะต้อง เข้ามาดูตัวแต่ละโมดูลอย่างไรบ้าง แล้วก็มี assignment อย่างไรบ้างนะคะ assignment ของ e-learning นะคะ ประกอบไปด้วย สาม assignment หลักๆนะคะ แบ่งตามกลุ่มของการเรียนการสอนของชุดวิชานี้เลยนะคะ ในกลุ่มที่หนึ่งที่ประกอบไปด้วยกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีทางอุตสาหกรรมอาหารนะคะ assignment ที่หนึ่งเนี่ยก็จะกำหนดส่งก่อนวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ ประกอบไปด้วยโมดูลที่หนึ่งถึงโมดูลที่สี่นะคะ นักศึกษาต้องเข้าไปศึกษารายละเอียดของแต่ละโมดูลนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดก่อนเรียนให้นักศึกษาลอง test ดูว่ามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ทำการศึกษาเนื้อหาแต่ละโมดูลนะคะ จากนั้นก็ทำกิจกรรมหลังจากที่เรียนนะคะว่าเรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วในแต่ละโมดูลเองนะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่ให้นักศึกษาได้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 ทำกิจกรรมออนไลน์นะคะ ในโมดูลที่หนึ่งถึงโมดูลที่สี่เนี่ย จะเป็นการบูรณาการนะคะ เพื่อทำข้อสอบ assignment ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะจะนำขึ้นในระบบออนไลน์นะคะ ใน assignment ที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่หนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นนะคะใน assignment ที่สองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโมดูลที่ห้าถึงโมดูลที่เจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยที่แปดถึงหน่วยที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบคุณภาพต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ใน assignment ที่สองนะคะ นักศึกษาต้องส่งก่อนวันที่เจ็ดมิถุนายนนะคะ เนื่องจากว่า assignment ที่สองเนี่ยต่อเนื่องกันจาก assignment ที่หนึ่งนะคะส่ง assignment ที่หนึ่งเสร็จแล้วก็มาทำ assignment ที่สองนะคะซึ่งเป็นเป็นส่วนที่ต่อเนื่องกันนะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะเข้าไปทำกิจกรรมก่อนเรียนหลังเรียนแล้วก็ศึกษาในรายละเอียดของแต่ละโมดูลได้นะคะ มาดูโมดูลสุดท้ายนะคะก็เป็น assignment ที่สามนะคะ เป็นโมดูลที่แปดถึงโมดูลที่สิบนะคะประกอบไปด้วยหน่วยที่สิบเอ็ดถึงหน่วยที่สิบห้านะคะก็จะเป็นโมดูลที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมและระบบการจัดการทางด้านอุตสาหกรรมอาหารนะคะเป็น assignment ที่สามนะคะซึ่งกำหนดส่งก็คือก่อนวันที่หกกรกฎาคมนะคะในในแต่ละโมดูลนี้นะคะสรุปก็คือเรามีสาม assignment นะคะ assignment ที่หนึ่ง ทางด้านของเทคโนโลยีในระบบอุตสาหกรรมอาหารนะคะ assignment ที่สองก็คือระบบคุณภาพทางอุตสาหกรรมอาหารนะคะ assignment ที่สามก็คือนวัตกรรมและระบบการจัดการคุณภาพทางอาหารนะคะทั้งสาม assignment นี้ก็คือมีกำหนดการส่งที่ชัดเจนนะคะนักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปดูในเนื้อหาในรายวิชาได้ในแต่ละโมดูลนะคะ แล้วคราวนี้นะคะมาดูว่าในการกำหนดส่งงานและการประเมินผลนะคะมีแนวทางการประเมินผลอย่างไรบ้างสำหรับชุดวิชานี้นะคะสำหรับชุดวิชานี้นะคะเรามีคะแนนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ปฏิสัมพันธ์ออนไลน์ทั้งสาม assignment เนี่ยเรามีคะแนนเก็บอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแบ่งเป็น assignment ที่หนึ่ง assignment ที่สอง และ assignment ที่สามนะคะงาน assignment ในปฏิสัมพันธ์ออนไลน์เนี่ยก็จะมีทั้งงานเดี่ยวนะคะแล้วก็งานกลุ่มที่ให้นักศึกษาเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะคะสำหรับตรงนี้ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่วันเปิดเทอมวันแรกจนกระทั่งวันสอบปลายภาควันสุดท้ายนะคะนักศึกษาอย่าลืมนะคะยี่สิบคะแนนเลยนะคะอันถัดมานะคะก็จะเป็นกิจกรรมสัมมนาเข้มหนึ่งครั้งนะคะที่เราจะจัดกันนะคะซึ่ง เก็บคะแนนนะคะยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการสัมมนาเข้มนะคะก็จะเห็นว่าในการที่เรามี assignment แล้วก็มีการจัดสัมมนาเข้มกันเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เรานะคะมีเนื้อหาข้อมูลต่างๆและที่เราเก็บข้อมูลมาจาก assignment ต่างๆทั้งสามอันนะคะแล้วเราก็นำมาทำเป็นในรูปแบบของสัมมนาที่เราเผชิญหน้ากันหนึ่งครั้งนะคะก็จะเป็นคะแนนเก็บทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากนั้นนะคะในคะแนนสอบปลายภาคนะคะในวันเสาร์ที่สามสิบเองเนี่ยก็จะเป็นคะแนนเก็บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเป็นการตอบแบบอัตนัยยาวนะคะแปดข้อนะคะตอบสั้นทั้งหมดหกข้อนะคะซึ่งก็เป็นลักษณะของตามตามการเรียนการสอนที่เราได้จัดแบ่งกลุ่มไว้เลยนะคะสำหรับการสอบปลายภาคนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลของการปฐมนิเทศของชุดวิชานี้นะคะอาจารย์ก็ได้อธิบายไปแล้วว่าชุดวิชานี้ประกอบไปด้วยเนื้อหาที่ครอบคลุมอย่างไรบ้างนะคะวิธีการการเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้างนะคะอีกทั้ง การติดต่อกับอาจารย์นะคะสามารถติดต่อได้ทางออนไลน์ได้ตลอดเวลานะคะนักศึกษาสามารถเข้าไปในระบบ e-learning นะคะแล้วก็ มีคำถามที่จะสอบถามทางอาจารย์ในเนื้อหาต่างๆที่ อาจจะมีข้อสงสัยหรือว่าข้อซักถามอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อไปยังอาจารย์ได้นะคะอย่าลืมว่าการเรียนการสอนของเรานะคะไม่ได้สอนให้นักศึกษาท่องจำเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเป็นการสอนให้นักศึกษาได้คิดและนำไปใช้วิเคราะห์ได้ในชีวิตประจำวันได้นะคะก็ขอให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในการเรียนชุดวิชานี้นะคะสวัสดีค่ะ